ความคืบหน้ากรณีชาย 4 คนร่วมกันปล้นร้านทองเยาวราชในอำเภอเมืองจังหวัดตาก เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดตำรวจสภ.เมืองจังหวัดตากนำตัวในเตอร์แซ่เท้า ซึ่งถูกจับกุมได้ทันทีหลังก่อเหตุนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ เริ่มตั้งแต่ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ร้านทองและลงมือก่อเหตุท่ามกลางความสนใจของประชาชนขณะที่ตำรวจยังอยู่ระหว่างติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่เหลืออีก 2 คนกลับมาดำเนินคดี หลังขอศาลอนุมัติหมายจับไปแล้ว และได้ประสานฝ่ายความมั่นคงตามแนวชายแดนให้เข้มงวดเฝ้าระวัง เพราะยังไม่ชัดเจนว่าทั้งสองหลบหนีออกนอกประเทศไทยแล้วหรือไม่ ด้านนายสราวุธและนางอัมพรอยู่แก้วเจ้าของร้านทองกรุงเทพ 4 สาขาพบพระ ซึ่งเคยถูกผู้ก่อเหตุกลุ่มเดียวกันปล้นทองรูปพรรณไปราว 182 บาทเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าของร้านนี้บอกว่าอยากจะได้ทรัพย์สินที่ถูกปล้นก่อนหน้านี้กลับคืนมา หลังทราบว่าตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้แล้ว 2 คน นายสราวุธระบุด้วยนะคะว่าเมื่อทราบข่าวเหตุปล้นร้านทองในจังหวัดตาก 3 ครั้ง โดยเฉพาะการปล้นครั้งล่าสุดในอำเภอเมืองเนี่ยพอรู้แล้วสะเทือนใจ เพราะขนาดปล้นทองไปแล้วยังกลับมาปล้นถึงในเมืองอีกแล้วใช้อุปกรณ์เจียเหล็กตัดลูกกรงสแตนเลส ซึ่งที่ร้านของตนเองหลังจากถูกปล้นก็ทำลูกกรงลักษณะเดียวกัน พอเกิดเหตุครั้งนี้เริ่มไม่มั่นใจในความปลอดภัยของร้าน ก็อาจจะพิจารณาทำที่กั้นหรือลูกกรงก่อนเข้าร้านอีกชั้นเป็น 2 ชั้น และหากชัดเจนแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ปล้นร้านของตนเอง ก็ขอให้ทางตำรวจติดตามทองที่ปล้นไปกลับคืนมาให้ได้ค่ะ